เฮ้สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขุสุขคนครับพอกับบักลาวัดศิวดลคนเก่าคนโก คนตะหักตะออดแต่แอะเหมือนเดิมขณะนี้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ในช่องวัดศิวดลลำพัน OFFiCIAL นะครับกับคลิปนี้บ่มีอย่างไรตามสัญญาสิพาพี่น้อง ออกไปหน้าบ่แม่นไปหน้าสิ ไปเบิ้งอ่าผักที่ปลูกนะครับ อยู่ที่สวนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปบ่แม่นแม่ฮดหรอบ่ปานนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะออกไปดูผักที่วัดกินแซ่บๆปลอดสารพิษแน่นอนนะครับ เดี๋ยวตามกันไปเลยนะครับพี่น้อง พี่น้องครับ ตอนนี้รถมอเตอร์ไซค์บอยู่ศิวดลเหลือแต่จักรยานอยู่หลังบ้านเดี๋ยวสิถีบสิปั่นไปนะครับหอดบ่เนาะรอแปรได้เนาะปะเขาตามไป โอ้โอ้โอ้ไปน้องแตะเปิดไปปะเปิดไปนั่นปะมิวมิว <laughs> เป็นยังไงเนาะเออเออมิวมิวไปกับปลาไปไปโทรศัพท์ตกจ้อยไปต่อสันเปิดอยู่บ้านนี่ละเป็นอะไร <laughs> เฮ็ดไปสวนเด็ดยังกิน ไปขี่รถไปสวนพี่น้องลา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 อันนี้คือบรรยากาศ ยามเย็นนะครับ ลัดธงแรงไปนะสะบอ <laughs> มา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 เอาไปสวนยาข้าวก่อน ไปพี่น้องระหว่างทาง บ่ค่อยได้เข้ามาจั่งซี้เดะพี่น้อง <coughs> บ่ค่อยได้เข้าบ้านเลย ผู้เฒ่าแถวบ้านเพิ่นบ่ค่อยเห็น <laughs> ไปนาก่อน <laughs> แต่น้อยน้อยน่ะไปดู๋อยู่ครับ แต่ว่าใหญ่เป็นบ่าวก็เทิงไปเรียนกรุงเทพเนาะ แล้วก็บ่ค่อยไปขี่รถเข้าในบ้าน <laughs> ผู้ลางคนมันก็จำบ่ได้ เทิงเห็นแบบเราแต่เทิงเวทีจั่งซี้นะ เด้ แม่นรถ รถเสด็จแม่บ่น้อ ไปเบิ่งกันพี่น้อง ว่าหาไม้เซลฟีแล้วบ่พ้อ โอ้ บ่ได้จับ ยังเป็นชิ้นเป็นตอน <coughs> อย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้องก็สิว่า อั่น มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแหน่ ถ่ายเบิ่งตั้งแต่หน้าเจ้าของสิว่าอีกแล้ว มันบ่มีไม้ มันบ่ได้เอามา ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย จริงๆมื้อนี้อะต้องไปตีแบดนะพี่น้อง คุณครูทางโรงเรียนเพิ่นก็ทักมาหา ออกมาตีแบดไหมนะ แต่ว่าได้สัญญากับพี่น้องแล้วว่าสิเฮ็ดคลิป ก็เลยสิพาพี่น้อง อันนี้คือน้องแต่นะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่ง <coughs> เหม็นขี้หมู <laughs> ฮัลโหล <laughs> โอ้ ฮอดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องพาเบิ่ง ฮัลโหล ฮอดแล้วพี่น้อง นานผัก เฮ้ย หอบอยู่เด้เนาะ นี่ผักสดๆเลย อ๋อผักอันนั้นเท่าเบิดหรอวะ ผักกินแซ่บๆ
ซื้อซื้อน้ำเพิ่นเด้เพิ่นเอาให้
เอาบ่
จ้าให้ลุง
ต้องไหมต้องไหม
ปลูกสักผักอันกินกับขนมจีน
อันนี้ผักซี่พี่น้อง
ผักซี่
อันนี้คุณแม่
สวัสดีค่ะ <laughs> ลกผัก ไปให้ นางไก่
ใส่ขับปุ่น
ใส่ข้าวปุ้นค่ะ
ไม่ได้ออกมาเบิ่งโดนแล้ว ปื๊ดอันนี้อันหน้าอันนี้ของเพิ่นตินี่
แม่น ผักเพิ่น
นี่พี่น้องที่ศิวดลกิน กรอบๆยำมะเว้น
นั่นล่ะ
แซ่บเป็นตะนาย
เพิ่นนั่นเอาให้ ทุกมื้อน่ะ
สวัสดีครับ <laughs> ยังก็ยัง มาอยู่
หวัดดีครับพ่อใหญ่
มาเบิงสวนมาเบิงสวน ผักงามค่ะ ผักซีลาว
ผักชีลาว แต่ว่าสิกลับอยู่บ่ได้หดจ่อยมันค่ำ
อันนี้มัน หญ้าคือผักนี่
หญ้าบ่ได้ลูกออก
งามก็ผัก
บ่มีเวลาลูกออกเลย คันได้มานั่นตะเวนก็ได้ลกอยู่จังนานนั่นมื้อนั้น
อืม
นี่มาค่ำ อันเก็บแล้วก็รีใบ ข้างใต้ออกมันเลยซ่าอืม เก็บไป
โอ้ ว่ามันเขาก็เก็บ
โอ้ยใบพอแล้วมั้ง
หลายแล้ว
พอแล้ว
อันนี้ปุ๋ยติ
ใส่
เขียวเขียว
อยู่ใส่บ่
เฮ้ยน้ำอยู่น้องแต่
เออน้ำ
<laughs> บ่เป็นปุ๋ยมะเขียวดี สิโฮดแปลงใดนี่
ฮะ
โฮดแปลงใด
มันมาที่เป็นกระหดเบิดนั่นล่ะ
บ่นี่แม่สิโฮดใส่นี่
โอ้ยเนี่ยแม่หิวขึ้นมาหดใส่กระหดเลยหดเลย
มาโฮดน้ำผักกันพี่น้อง โฮดมันบ่ทันเกิด
พี่แต่ยังไม่มาเด็ก
อืม
โอ้โห
มาแล้ว
ที่บ้านของมาหา
<laughs>
ที่บ้านแม่สิมาสวนบ่
คิดว่า เมียนครับ บ่ได้ออกมาแต่
มาจะเกียร์พะนะ คิดว่าแม่สิมาแวะหนีเพิ่นไล่ออกมา
<laughs>
เราไม่ใหญ่ได้ล่ะ
ฮะ
สองไม่ใหญ่เด้
เอาเตี๋ย
เออ เออ
อิหยังก่อน
มาหยังก่อ
โอ้โห
จ้า หลานชายหวัดดียายไล่
<laughs> สวัสดีครับ
มีไงมีแนวออมมาเอาผักซี่เด้อ หามือใดมีสนอก มาลกเอารอดห้าข่อยบ่อยู่ก็ได้ เวลาที่จักรยานมาสิ
แม่น
เออ ทำขั้วปลาแล้วบัดนี้ แม่กลางดางอยู่สันนี้ก็มันมืดเลย กลางแล้วซื้อกูได้ไหมวะ ดางนี้พอมุนเบิดเลย
นี่แหละพี่น้องคือบรรยากาศสดๆมันเป็นสดๆสิ บรรยากาศยามมื้อแลง นะครับ สำหรับผู้ที่ถามมา ผักหลายอีหลี ปลอดสารพิษพร้อมนะครับ แซ่บ
ไม่ได้ใส่ยา
บ่ได้ใส่ยาหยังเลยนะครับ
มันหังบ่มีแนวมากินมาใส่
อันนี้ถ่ายรูปอันลงหน้าปกสิพี่น้อง นะครับ
มันปลาแม่เอามาแต่หน้านี่ล่ะ
อยู่ไส
นั่นไม่ถุงเลย
ปลาเฮาเลี้ยงนี่บ่
ปลาในสาร มันด่างหน่อยมันเลยถือ
เอา ปลาพะนะ ขี้ควายตัวนี้
เออพูดแหม่กระเป๋า
<laughs> ว่าแม่นอยู่ถุงปุ๋ย อืม มาลุ้นกันพี่น้อง ไม่กะบ่ได้เอามา โอ้ ตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ให้พี่น้องเห็น นั่น เดี๋ยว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 ออกมาให้เบิ่ง โอ้ ตัวใหญ่อยู่
เป็นสิบโต
หลายตัวอยู่
เอาปลาได้
หลายอยู่แล้ว หลาย ห่อยังไปนี่
ฮะ
ว้า
พอมามา
อู้กระเป๋าคุณ แม่ราตรี พกมาม่าไปหน้า
พกขนมด้วย พกขนมพี่ตู่ด้วย
<laughs> น้องมีตู้ส่งมาแซ่บ มากหลายอันนี้แซ่บหลาย โอ้มันหลายอยู่ด้วยเนาะแม่
มันหาย หนาอยู่
หลาย
จับถุงให้แม่จักแป๊บเนี่ย คุณน่ะปื๊ดลูกหลายลูกเพื่อนนะ อุ้ยตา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 ย
เร็วๆช่วงหนึ่ง
เยอะนะ
เยอะอยู่
ลูกเพื่อน
เอาล่ะครับพี่น้องนะครับกสิภาพ อำลาพี่น้องไปด้วยภาพบรรยากาศแค่นี้นะครับสีให้ กลับบ้านแล้วบัดนี้ <laughs> หลังจากหดพักพามาเบิงแหละมันมืดนะครับเดี๋ยวก็สิ กลับบ้านกลับซองนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเมื่อรุ่นสัญญาอิหลีว่าสิลงทงกลอีกระปู <laughs> เดี๋ยวสิพา
ไปหาแม่เด้อแม่อยู่หน้า
โอเฟรโอเฟรนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับ